กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song ฮะคุณลุงถอนฮะ
ครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะ ต่อมาในวันที่ 8 ธันวาคมในปีนั้นเลยฮะ ผู้หมวดสานิตนวลมณีเนี่ยอันนี้เพิ่งได้ประดับยศใหม่เป็นเรืออากาศโท
ครับ
นะครับได้รับคำสั่งให้ไปโจมตีสนามบินเวียงจันทร์ตอบแทนฝรั่งเศสก็คือเหมือนไปสวนเอาคืน
เอาคืนเอาคืน
แล้วก็ออกบินจากสนามบินอุดรธานีในเวลา 6 นาฬิกา แม้ข้าศึกเนี่ยจะเตรียมปืนกลต้อนรับอย่างหนาแน่นนะฮะตั้ง รังปืนตั้งแต่บนถังน้ำประปาริมฝั่งโขง เรืออากาศโทสานิตเนี่ยก็ฝ่าหากระสุน
อืม
แล้วก็ลงทิ้งระเบิดในระยะต่ำเพียง 200 เมตรโอ้โห
ครับ
นี่ลงหมอบต่ำนะฮะทำให้ทิ้งระเบิดเข้าเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สร้างความเสียหายกับข้าศึกอย่างหนักเลยนะฮะ ตามเป้าหมายที่ต้องการเลย แม้เครื่องบินจะถูกยิงหลายแห่งแต่ก็ประคองตัวกลับมาสนามบินอุดรได้ และเมื่อสำรวจความเสียหายเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกลูกกระสุนปืนกลถึง 20 แห่งนะฮะ จนปลายปีกด้านซ้ายเนี่ยขาดกระจุย แต่ก็ยังประคองกลับมาได้นะ และในวันที่ 10 ธันวาคมนะฮะ ปีเดียวกันฝรั่งเศสส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดที่อุดรธานีตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา ทำให้ราษฎรเนี่ยเสียชีวิตไปถึง 3 คน และได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน
อืม
กองทัพอากาศเนี่ยจึงส่งฝูงบินออกจากสนามบินอุดรไป สวนทันที
ครับ
และได้รับการต้อนรับจากฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือปืนกลต่อสู้อากาศยานอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เสืออากาศไทยเนี่ยหวั่นไหวแต่อย่างใด ปฏิบัติภารกิจอย่างไม่ย่อท้อ แล้วก็ได้รับผลสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ แต่ในปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเครื่องบินของเรืออากาศโทสานิตเนี่ยถูกยิงเข้าที่ถังน้ำมันนะฮะทำให้ไฟเนี่ยลุกไหม้ นักบินถูกไฟลวกแล้วก็ยังถูกยิงเข้าที่เข่าอีกด้วย
ครับ
ส่วนพลปืนหลัง จ่าอากาศเอกเฉลิม
อืม
ดำสำริดถูกไฟลวกหนัก แต่ผู้หมวดสานิตเนี่ยก็นำเครื่องบินข้ามโขงกลับมาได้ แล้วก็กระโดดร่มลงที่หนองน้ำบ้านพรานพร้าว
อืม
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ถูกส่งตัวเข้าโรงรักษาที่โรงพยาบาลทหารกรุงเทพ แล้วก็อาจเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คือในวันที่ 23 ธันวาคม ก็มีอายุอยู่ที่ 23 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
นะ แต่ก็เป็นวีรกรรมที่กล้าหาญนะ
อืม
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ติดตาม ชื่อของสานิตนวลมณีมาตั้งแต่วันแรกที่ไทยทำสงครามเวหากับทางฝรั่งเศสอย่างห้าวหาญนั่นเอง ก็ เขาก็เหมือนแบบในยุคนั้นก็สะใจที่ถูกฝรั่งเศสเอาเรือปืนเข้ามาข่มขู่ ยึดเอาดินแดนไปมากมาย แม้ในตอนนั้นเนี่ย ทั้งฮอก3แล้วก็คอแซร์นี่ชื่อเครื่องบินใช่ไหม ที่ไทยซื้อลิขสิทธิ์จากอเมริกามาสร้างเองแล้วก็ใช้มานานจนถือว่าตกรุ่นไปแล้วแต่ฝรั่งเศสก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเขายังเป็นเจ้าเวหาอยู่
ณตอนนั้น เป็นเจ้าเวหาอยู่
ก็คือแบบสู้กันแบบว่าเอางี้ก็คือว่าสู้กันแบบ สูสีอ่ะ
สูสีแต่คือเหมือนประมาณว่าเครื่องบินของไทยเราอาจจะรุ่นล้าหลังกว่าแต่ก็สามารถเทียบรุ่นได้อะไรประมาณนี้นะฮะ
อ่า อืมอืม
ก็ทำให้ อ่า พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมวดผู้หมวดเนี่ยก็ทำให้ทหารเนี่ยมีความฮึกเหิมมากขึ้นที่จะอยากจะปกป้องแผ่นดิน นะฮะ ประมาณนี้
พอหลังจากนี้เนี่ยก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาไก่เกลี่ยให้
อืมใช่จะมีญี่ปุ่นเข้ามา
อ่า นะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงการสงบศึกเซ็นสัญญาสงบศึกกัน
ครับ
นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะฮะพักสักครู่ครับ